ส่วนผสมทางการตลาดลำดับต่อมาคือ Place หรือช่องทางการจัดจำหน่าย ปัจจุบันช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าหรือบริการ มีทั้งแบบมีหน้าร้านและไม่มีหน้าร้าน การที่ลูกค้าสามารถเข้าถึงได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ในแบบ 360 องศา หรือที่เรียกว่า Omni Channel Omni Channel หมายถึง การติดต่อสื่อสารกับลูกค้า การเชื่อมโยงช่องทางต่างๆ โดยผสานช่องทางการสื่อสารเหล่านั้นทั้งออนไลน์และขายผ่านหน้าร้าน เพื่อประสบการณ์แบบไร้รอยต่อที่เข้าถึงลูกค้าได้ง่าย